พระอรหันต์สมัยพุทธกาล พระอรหันต์แคระ พระลกุณฏกะภัททิยะเถระ ภิกษุสงฆ์สมัยพุทธกาลท่านหนึ่ง มีชื่อเสียงเรียงนามค่อนข้างยาวเป็นพิเศษ นั่นก็คือ พระลกุณฏกะภัททิยะเถระ เนื่องจากชื่อของท่านนั้นต้องจำแนกออกเป็นสองคำ ได้แก่คำว่าลกุณฏกะกับภัททิยะอีกคำหนึ่ง ฉะนั้นเพื่อให้เป็นที่เข้าใจในหมู่สาธุชนคนไทยโดยทั่วกัน อันคำว่าลกุณฏกะนั้นไม่ใช่ชื่อจริงของท่าน หากแต่เป็นคำเรียกขานที่ผู้อื่นใช้เรียกตามบุคลิกลักษณะร่างกายอันต่ำเตี้ยของท่านเท่านั้น ส่วนคำว่าภัททิยะถึงจะเป็นนามจริงของท่าน ด้วยเหตุนี้เมื่อนำคำทั้งสองมาประกอบเข้าด้วยกัน อีกทั้งท่านได้บรรพชาเป็นสงฆ์สาวกแล้ว จึงรวมเป็นพระลกุณฏกะภัททิยะเถระ พระลกุณฏกะภัททิยะเถระ ที่นำประวัติสมัยพุทธกาลของท่านมากล่าวถึงนี้ ได้บรรลุธรรมวิเศษเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระศาสนา จึงมีคำต่อท้ายอีกด้วยว่า พระลกุณฏกะภัททิยะอรหันตเถระเจ้า แม้ว่าท่านจะเป็นผู้มีร่างกายเตี้ยเล็ก ประหนึ่งคนแคระ แต่ก็ได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทางฝ่ายผู้ทรงธรรมอันล้ำเลิศ ประเสริฐกว่าภิกษุทั้งหลายในด้าน เป็นผู้มีเสียงเทศนาธรรมอันไพเราะถูกจัดอยู่ในทำเนียบหนึ่งในจำนวน พระอสีติมหาสาวกทั้งแปดสิบองค์ ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งสิ้นสำหรับข้อความในสังฆประวัติของท่านทั้งสมัยพุทธกาลและในอดีตชาตินั้น ในพระธรรมคัมภีร์ไตรปิฎกในส่วนคัมภีร์มโนรถปูรณีได้กล่าวไว้ดังนี้ ย้อนสู่อดีตกาลอันนานโพ้น อันเป็นเมื่อครั้งพระปทุมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ท่านพระเถระองค์นี้ได้เกิดเป็นกุลบุตร ในตระกูลอันร่ำรวยมหาศาลตระกูลหนึ่ง ตั้งบ้านเรือนอยู่ณเมืองหงสาวดี เมื่อกุลบุตรผู้นั้นเจริญวัยเติบใหญ่ขึ้นมา วันหนึ่ง ได้ไปสู่สังฆาราม เพื่อสดับฟังพระธรรมเทศนาฟอกจิตฟอกใจตนเอง ครั้นเมื่อได้เห็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแต่งตั้งภิกษุอรหันตสาวกองค์หนึ่ง ซึ่งมีเสียงเทศนาธรรมอันไพเราะมาก ไว้ในตำแหน่งผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในฝ่ายมีเสียงอันไพเราะ จึงเกิดความปรารถนาใครจะได้ตำแหน่งเช่นนี้บ้าง เมื่อเกิดความปรารถนา ในอันที่จะได้เป็นผู้เลิศ ในทางเป็นผู้มีเสียงไพเราะดังนี้ กุลบุตรผู้นั้น จึงเข้าไปกราบทูล นิมนต์พระบรมศาสดากับสงฆ์สาวก ในสังฆารามแห่งนั้นทั้งหมด ให้ไปรับภัตตาหารณบ้านเรือนของตนตลอดเจ็ดวัน พระผู้มีพระภาคเจ้ารับนิมนต์แล้ว เสด็จนำบรรดาภิกษุสงฆ์สาวกทั้งหลาย ไปยังบ้านของกุลบุตรผู้นั้น ฝ่ายกุลบุตรก็ตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างดี ถวายมหาทานอยู่กระทั่งครบทั้งเจ็ดวัน และในวันที่เจ็ดนั่นเอง เมื่อพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงทำภัตกิจแล้วเสร็จ กุลบุตรนั้นจึงหมอบกราบลงแทบพระบาท พลางตั้งความปรารถนาขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระองค์ ไม่พึงประสงค์ในสมบัติอย่างอื่นเลย ด้วยอำนาจแห่งมหากุศล ที่ข้าพระองค์ได้มีโอกาสถวาย มหาทานครบทั้งเจ็ดวันนี้ ในอนาคตการเบื้องหน้า ขอให้ข้าพระองค์เป็นนักบวช และได้ตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย เฉกเช่นพระภิกษุองค์นั้นเถิดพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงพิจารณาเหตุการณ์ ในอนาคตการอันไกลโพ้น ด้วยพระอนาคตังสญาณแล้ว ทรงอย่างทราบว่า ความปรารถนาของกุลบุตรผู้นี้ จักสำเร็จสมความปรารถนา โดยไม่มีอุปสรรคใดๆ จึงทรงเมตตา ตรัสพยากรณ์ให้กุลบุตรนั้นฟังว่า นับจากนี้ไปอีกแสนกัป จักมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระสมณโคดมเสด็จอุบัติขึ้นในโลก เธอจะได้เป็นพุทธสาวก ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายทางฝ่ายมีเสียงไพเราะ ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงพยากรณ์ดังนี้แล้ว ก็เสด็จนิวัตยังพระวิหาร อันเป็นบรมพุทธาวาส ข้างฝ่ายกุลบุตรผู้นั้น ครั้นได้สดับพุทธพยากรณ์แล้ว ก็บังเกิดความปลาบปลื้มยินดีเป็นที่ยิ่ง ประหนึ่งความปรารถนาของตน รออยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้น แต่อันที่จริงกว่าเวลาที่ตั้งปณิธานไว้จะมาถึง ยังอีกนานถึงหนึ่งแสนกัปทีเดียว สำหรับในชาตินั้น อาศัยความมีปิติเป็นพื้นฐาน กุลบุตรผู้มีจิตเป็นกุศลนั้น ได้ตั้งอกตั้งใจทำบุญสุนทานอยู่จนตลอดชีวิต หลังจากถึงแก่กรรมไปแล้ว ท่านได้ท่องเที่ยวอยู่แต่ในเทวโลกแดนสวรรค์ และมนุษย์โลกเป็นเวลาช้านาน มิเคยพลัดไปสู่อบายภูมิ ให้เป็นที่ลำบากกายลำบากใจเลย ลุถึงพุทธสมัยของ พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอุบัติขึ้นโปรดเวไนยสัตว์ในไตรโลกธาตุ กุลบุตรผู้นั้น ได้กลับชาติมาเกิดเป็นนกดูว่าว มีขนปีกอันงดงามเจริญตา อาศัยอยู่ในเขมิคทายวัน อยู่มาวันหนึ่งนกดูว่าวตัวนั้น ได้โบยบินไปถึงป่าหิมพานต์อันไกลโพ้น พบเจอ ผลมะม่วงที่มีรสชาติอันอร่อย จึงคาบเอาผลมะม่วงนั้นติดปากมา ระหว่างโบยบินกลับจากป่าหิมพานต์พร้อมคาบมะม่วงผลนั้นอยู่ พลันสายตาของมันได้เหลือบเห็น พระบรมศาสดา พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลังเสด็จโดยมีสงฆ์สาวกติดตามมาเป็นอันมาก จึงประคองปีกทั้งสองข้าง ขึ้นนมัสการด้วยความเคารพเลื่อมใส แล้วฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เมื่อวันก่อนๆเราได้เห็นพระบรมศาสดา แต่เราไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะถวายพระองค์เลย มาวันนี้เราได้มะม่วงสุกคาบติดปากมาผลหนึ่ง เพื่อจะเอาไปให้ลูกของเราจิกกิน แต่เอาเถอะ เราจะไปเอามะม่วงผลอื่นๆมาให้ลูกของเราแทน ส่วนมะม่วงสุกผลนี้ เราสมควรถวายแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสียก่อน ครั้นตกลงใจอย่างนี้แล้ว นกดูว่าวก็บินร่อนลงจากอากาศ ยืนอยู่ตรงหน้าพระบรมศาสดา แสดงอาการที่จะถวายผลมะม่วงสุก ให้พระองค์ทอดพระเนตร พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทอดพระเนตรเห็นอาการของนกดูว่าวนั้นแล้ว จึงทรงแลดูพระอโศกะเถระ ผู้เป็นพระอุปถากของพระองค์ บัดนั้นพระอโศกะเถระ ก็น้อมบาตรเข้าไปถวาย พระองค์รับไว้แล้ว ทรงเปิดฝาบาตรเพื่อรับผลมะม่วงสุกจากนกดูว่าว จากนั้นพระผู้เป็นอุปถากก็ปูลาดอาสนะถวาย เพื่อที่พระบรมศาสดา ทรงเสวยผลมะม่วงของนกดูว่าวณสถานที่แห่งนั้น ฝ่ายนกดูว่าว ได้เห็นพระพุทธเจ้า เสวยผลมะม่วงสุกที่ตนเองถวายก็มีใจอันปิติยินดี ระลึกถึงพุทธคุณเป็นอารมณ์ แล้วก้มหัวลงประหนึ่งถวายบังคมลา ก่อนจะบินกลับคืนสู่รวงรัง ถึงแม้ในชาติที่เกิดเป็นนกดูว่าว ได้ทำกุศลไว้เพียงเท่านี้ แต่ด้วยอำนาจแห่งบุญอันนั้น ได้บันดาลให้เกิดเป็นผู้มีเสียงอันไพเราะในชาติต่อมา ครั้น การล่วงถึงพุทธสมัยของ พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สามแห่งภัทรกัป นกดูว่าว ได้กลับชาติมาเกิดเป็นช่างไม้ผู้ใหญ่ เมื่อมหาชนทั้งหลาย ประชุมปรึกษาหารือกัน ในอันที่จะก่อสร้างพระเจดีย์ เพื่อบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าสมควรสูงสักเท่าใด จึงจะเหมาะกับพระเกียรติคุณ อันแผ่ไพศาลของพระองค์ บ้างก็เสนอแนะว่า ควรจะก่อสร้างพระมหาเจดีย์ สูงสักเจ็ดโยชน์ จึงจะเหมาะสมกับความเป็นพระอัครมหาบุรุษ แต่ก็มีบางพวกกล่าวคัดค้านทำนองว่าการสร้างพระเจดีย์ถึงเจ็ดโยชน์นั้น สูงเกินไป ควรสร้างให้สูงหกโยชน์ก็พอแล้ว แต่กระนั้นก็ยังมีเสียงคัดค้านจากบางพวกอีกว่าการสร้างถึงหกโยชน์ ก็ยังสูงเกินไป ถ้าจะให้พอดีควรสร้างให้สูงสักห้าโยชน์ การถกเถียงดำเนินไปเป็นเวลาช้านาน กระทั่งลดขนาดความสูงลงมาเรื่อยๆ จนเหลือเพียงว่าความสูงสักสองโยชน์ถึงจะพอดีพองามไม่มากไม่น้อยเกินไป เมื่อยังหาข้อสรุปไม่ได้ ฝ่ายช่างไม้ผู้ใหญ่ ซึ่งร่วมประชุมอยู่ในสถานที่แห่งนั้นด้วย จึงเสนอความคิดให้แก่มหาชนทั้งหลายรับรู้ไว้ การก่อสร้างถาวรวัตถุใดก็ตาม ควรคำนึงถึงวันข้างหน้าที่จะต้องมีการซ่อมแซมกันบ้าง การก่อสร้างเจดีย์ไว้ใหญ่โตมโหฬาร วันใดชำรุดทรุดโทรมขึ้นมา จะต้องใช้ทุนทรัพย์ในการซ่อมแซมเป็นอย่างมาก และไม่ดีเท่าของเดิม เพราะศิลปะต่างยุคต่างสมัยกัน หาช่างรุ่นเก่ามาซ่อมแซมได้ยาก พวกเราควรสร้างเจดีย์ให้สูงเพียงหนึ่งโยชน์ หนึ่งโยชน์เท่ากับสี่ร้อยเส้น หนึ่งเส้นเท่ากับยี่สิบวาก็จริง แต่คนโบราณย้อนอดีตไปสมัยนั้น มีร่างกายสูงใหญ่กว่ามนุษย์สมัยนี้เป็นสิบสิบเท่าขึ้นไป โดยประมาณการเอา จากพระวรกายของพระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีส่วนสูงถึงสิบเมตร ก็จะพอดี ไม่จำเป็นต้องสร้างใหญ่มากหรือสูงมากเกินสมควร กล่าวแล้ว ก็ขึงเชือกออกไป เพื่อกะเกณฑ์ความกว้างยาวและความสูงของพระมหาเจดีย์ ชนทั้งหลายก็เห็นชอบไปตามช่างไม้ผู้ใหญ่ กระทั่ง พระมหาเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สามแห่งภัทรกัป แล้วเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ แต่ด้วยเหตุที่ช่างไม้ผู้ใหญ่ เป็นผู้กล่าวคัดค้านความสูงของพระมหาเจดีย์ให้ต่ำเตี้ยลง กว่ามติเดิมของมหาชนเป็นอันมาก ด้วยกรรมวิบากนี้ ส่งผลให้ช่างไม้ผู้ใหญ่ในชาติสุดท้าย ที่กลับมาเกิดเป็นพระละกุณตกะภัททิยะเถระ ท่านจึงมีลักษณะร่างกายอันต่ำเตี้ยยิ่งกว่ามนุษย์ในสมัยพุทธกาล และเป็นที่มาของคำว่าพระอรหันต์ผู้เตี้ยแคระ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อถึงพุทธสมัยของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ช่างไม้ผู้ใหญ่คนนั้นได้กลับมาเกิดเป็น คนในตระกูลของผู้มั่งคั่งแห่งกรุงสาวัตถี ได้นามเมื่อแรกเกิดว่าภัททิยะกุมาร เมื่อท่านภัททิยะเจริญวัยเป็นมานพหนุ่ม ปรากฏว่าร่างกายของท่าน หาได้เติบโตขึ้นตามอายุไม่ กลับกลายเป็นต่ำเตี้ยราวคนแคระ ชาวกรุงสาวัตถีจึงพากันตั้งสมญานามให้ว่า ละกุณตกะนำหน้าชื่อจริงของท่าน เมื่อเรียกรวมกันว่า ละกุณตกะภัททิยะ จึงแปลได้ความว่า ภัททิยะผู้มีร่างกายอันต่ำเตี้ย สมัยหนึ่ง พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ณ พระเชตวันมหาวิหาร อันเป็นวัดที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้เป็นผู้สร้างถวายไว้ณมหานครสาวัตถี คราวนั้นท่านลกุณตกะภัททิยะกุลบุตร พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา ชาวนครสาวัตถีเป็นจำนวนมาก ได้ทราบว่า บัดนี้พระบรมศาสดาเสด็จมาประทับอยู่ณมหาวิหารเชตวัน จึงพากันไปเข้าเฝ้า ขอโอกาสฟังพระธรรมเทศนาจากพระองค์ ฝ่ายท่านและกุณตกะภัททิยะกุลบุตร หลังจากฟังธรรมจบลงแล้ว บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นอย่างแรงกล้า ใครจะอุปสมบทเป็นภิกษุในพระศาสนา ซึ่งต่อมาในภายหลังท่านก็ได้ออกบวชสมประสงค์ เมื่อท่านพระและกุณตกะภัททิยะ บวชเป็นภิกษุแล้ว ก็อุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจเล่าเรียนพระกรรมฐาน ในสำนักของพระบรมศาสดาเองเลยทีเดียว แล้วนำพระกรรมฐานนั้น มาปฏิบัติอย่างภาคเพียร ในเวลาไม่นานท่านก็สามารถ บรรลุมรรคผลขั้นต้น คือโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นในพระศาสนา อยู่มาวันหนึ่ง ท่านพระละกุณตกะภัททิยะ ได้เข้าไปพบพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา ผู้รอบรู้ในทางธรรมเป็นเลิศ เพื่อสนทนาธรรม ปรากฏว่ากายคตาสติ เป็นข้อธรรมที่ท่านได้รับการอบรมมาจากพระสารีบุตรมหาเถระเจ้า ซึ่งท่านได้ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ประหนึ่งบุคคลที่ชอบอาหารรสใด ก็จะแสวงหาอาหารอย่างนั้นมาบริโภคอยู่เสมอ คราวหนึ่งท่านได้เห็นนิมิตที่ชวนให้ขบคิดพิจารณา เนื่องจากมีหญิงแพทย์สยาคนหนึ่ง นั่งรถไปกับพราหมณ์ผู้หนึ่ง เพื่อไปเที่ยวสนุกกันในงานมหรสพ ฝ่ายหญิงแพทย์สยาคนนั้น เมื่อเหลือบเห็นพระละกุณตกะภัททิยะเข้า ก็เปล่งเสียงหัวเราะออกมา คงจะนึกขำในข้อที่ว่า ท่านมีใบหน้าที่ฟ้องว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่มีร่างกายเตี้ยเล็กเหมือนเด็กๆ ส่วนท่านได้แลเห็นฟันของหญิงแพทย์สยา ขณะกำลังหัวเราะแบบอ้าปากกว้าง จึงถือเอาเป็นนิมิต นำมาพิจารณาโดยแยบคายว่า กระดูกฟันนี้เป็นของปฏิกูล กระดูกฟันนี้เป็นของน่าเกลียด เมื่อท่านเพิ่งพิจารณาถึงกระดูกฟันทบไปทวนมาอยู่เช่นนั้น ทำให้จิตใจสงบระงับจากนิวรณ์ทั้งห้าประการ ซึ่งเป็นเครื่องสกัดกั้นความดีงาม จิตท่านก็ก้าวเข้าสู่องค์ฌาน ท่านได้กระทำฌานนั้นให้เป็นพื้นฐาน เพื่อเจริญวิปัสสนาในองค์ฌาน สามารถกำจัดสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งห้าประการได้ บรรลุธรรมวิเศษขั้นอนาคามีผล ภายหลังจากท่านได้ไปรับฟังโอวาท จากพระสารีบุตรมหาเถระเจ้าอีกคำรบหนึ่ง จิตของท่านก็หลุดพ้นจากอุปทาน ความยึดมั่นในสิ่งทั้งปวง บรรลุภูมิธรรมขั้นอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระศาสนา อันหนึ่ง เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับความมีร่างกายอันต่ำเตี้ยของท่าน ยังมีกล่าวไว้ในคัมภีร์พระธรรมบทแห่งธรรมทวรรค มีเนื้อความว่า วันหนึ่ง พระละกุณตกะภัททิยะเถระ ได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดา และในเวลาอันไร่เรียกกันนั้น พระภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัดประมาณสามสิบรูป ก็ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เช่นกัน เมื่อภิกษุผู้อยู่ป่าเหล่านั้น เห็นท่านเดินสวนทางออกมา เลยเข้าใจว่าเป็นเณรน้อย เพราะเห็นร่างกายของท่านเล็กมาก แต่ก็ไม่ได้ทักถึงอัตภาพร่างกายของท่านแต่อย่างใด ครั้นพากันไปถึงที่ประทับของพระบรมศาสดาแล้ว พระองค์ทรงมีพุทธญาณทัศนะ เล็งเห็นอุปนิสัยของภิกษุจากป่าเหล่านั้น ว่าจะสำเร็จธรรมวิเศษเป็นพระอรหันต์ จึงทรงตรัสถามปัญหากับภิกษุเหล่านั้นว่า พวกเธอทั้งหลาย เห็นพระเถระรูปหนึ่ง เดินออกไปจากที่นี่บ้างหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ป่าเป็นวัดก็ตอบพร้อมกันว่า ไม่เห็นพระเจ้าข้า และยังมีภิกษุรูปหนึ่ง ทูลให้ทราบอีกด้วยว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้เห็นพระเถระรูปใดเลย เห็นแต่สามเณรรูปหนึ่งเพิ่งเดินสวนทางออกไปพระเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงตรัสให้ทราบว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ที่พวกเธอเห็นภิกษุที่เดินสวนทางออกไปรูปนั้น ท่านไม่ใช่สามเณรเป็นพระเถระ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุไฉนเป็นพระเถระแต่มีร่างกายเล็กเหลือเกินพระเจ้าข้า บรรดาภิกษุที่มาจากป่าต่างเกิดความสงสัยเป็นกำลัง เนื่องจากไม่มีรูปใดเลยที่คิดว่า ท่านพระละกุณตกะภัททิยะเถระอรหันต์เป็นพระเถระ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตไม่เรียกว่าพระเถระ เพราะความเป็นคนแก่อายุมาก หรือเป็นเพราะสักแต่เพียงว่า ขึ้นนั่งบนอาสนะของพระเถระเท่านั้น ส่วนผู้ใดรู้แจ้งแทงตลอดถึงสัจธรรมทั้งหลาย ตั้งตนอยู่ในความไม่เบียดเบียนมหาชน ผู้ประพฤติเช่นนี้ชื่อว่าพระเถระ เมื่อภิกษุจากป่าพากันตั้งใจสดับฟัง จึงตรัสเป็นภาษิตว่า บุคคลไม่ชื่อว่าพระเถระ เพียงเพราะมีเส้นผมหงอกขาวบนศีรษะ ผู้มีวัยแก่รอบแล้ว หมายถึงแก่แต่ตัวนั้น ตถาคตเรียกว่าแก่เปล่า ส่วนผู้ใดมีสัจจะ ทรงหมายถึงอริยสัจสี่มีธรรม ทรงหมายถึงโลกุตระเก้า มีอหิงสาหมายความว่าไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีสัญญมะ คือความสำรวมระวังทุกอิริยาบถ และสำรวมใจ และธมะ หมายถึงความข่มใจ ผู้นั้นแหละคือผู้ตาย หมายถึงสลัดออกจากมลทินโทษแล้ว เป็นผู้มีปัญญาอันประเสริฐ ตถาคตกล่าวว่าเป็นพระเถระ ทรงแสดงธรรมเทศนาอีกครู่หนึ่ง พระภิกษุจากป่าทั้งสามสิบรูป เมื่อฟังเทศนาธรรมจบลงแล้ว ปรากฏว่าสำเร็จธรรมวิเศษเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระศาสนา ครบถ้วนทั้งสามสิบองค์ คือเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด สำหรับท่านพระลกุณฏกะภัททิยะเถระเจ้า ซึ่งเป็นผู้มีร่างกายเล็กและต่ำเตี้ย เหมือนสามเณรน้อยวัยเยาว์ มหาชนทั้งหลายที่ยังเป็นปุถุชน รวมทั้งภิกษุสงฆ์และสามเณรเป็นต้น เมื่อพบเห็นท่านเข้าแล้วเป็นต้องล่วงเกินด้วยการลูบคลำศีรษะท่านบ้าง จับต้องใบหูบ้าง จับที่จมูกเล่นบ้าง ทั้งยังสนุกที่จะพูดจาล้อเลียนว่า ยังไม่อยากสึกอีกหรือ หรือว่ายังยินดีประพฤติพรหมจรรย์ในพระศาสนาอยู่ แต่ไม่ว่าใครจะล่วงเกินท่านอย่างไร หรือจะพูดจาล้อเลียนเช่นใดก็ตาม ท่านพระลกุณฏกะภัททิยะเถระอรหันต์ก็หาได้ถือโทษโกรธเคืองตอบต่อคนเหล่านั้นไม่ ด้วยว่าท่านสำเร็จธรรมวิเศษ เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ สามารถละกิเลสตัณหาอุปทาน อันเป็นเครื่องต่อภพต่อชาติได้หมดสิ้นแล้ว ฝ่ายภิกษุทั้งหลายได้เห็นความที่ท่านเป็นผู้มีน้ำอดน้ำทน ไม่บ่นว่าใครไม่กล่าวตำหนิติเตียนใครแม้แต่สักคำเดียว บรรดาภิกษุทั้งหลายที่เคยล่วงเกินท่าน จึงพากันนำเรื่องนี้มาสนทนากันที่โรงธรรมสภาว่า ดูเถิดท่านทั้งหลาย พวกภิกษุหนุ่มและสามเณรเมื่อพบท่านพระลกุณฏกะภัททิยะแล้ว มักจะชอบรังแกท่านอย่างโน้นบ้างอย่างนี้บ้าง แต่ท่านก็ไม่โกรธไม่แสดงอาการขัดเคืองใจเลย พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จมาถึงโรงธรรมสภา ทอดพระเนตรเห็นบรรดาภิกษุทั้งหลายกำลังประชุมสนทนากันอยู่ ทรงตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอประชุมสนทนากันเรื่องอะไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายกำลังสนทนากันถึงเรื่อง ท่านพระลกุณฏกะภัททิยะผู้ไม่โกรธไม่ขัดเคืองต่อผู้ที่มาล้อเลียนท่านพระเจ้าข้าลำดับนั้น สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงธรรมโปรดภิกษุเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงรู้ไว้เถอะว่า ธรรมดาของผู้ที่สิ้นกิเลสแล้ว ย่อมไม่โกรธย่อมไม่ขัดเคืองใจ เพราะท่านเหล่านั้นเป็นผู้ไม่หวั่นไหว เหมือนกับภูเขาศิลา ครั้นทรงตรัสรับรอง ด้วยการเทศนาธรรมถึงลักษณะของท่านผู้เป็นพระอรหันต์แล้วอย่างนี้ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงตรัสเป็นพุทธภาษิตว่า ภูเขาศิลาแท่งทึบ ทรงหมายถึง ไม่มีโพรงหรือช่องว่างใดๆบนภูเขานั้น ย่อมไม่หวั่นไหวด้วยลมฉันใด ทรงหมายถึงกิเลสตัณหาอุปาทาน บัณฑิตทั้งหลายก็ไม่หวั่นไหวด้วยนินทาและสรรเสริญฉันนั้น อันหนึ่งสำหรับผลงานในพระศาสนา ของท่านพระลกุณฏกะภัททิยะเถระอรหันต์นั้น โดยมากจะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนา สั่งสอนพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาผู้เป็นศาสนิกชน เนื่องจากมีมหาชนนิยมฟังเทศจากท่านกันมาก เนื่องจากท่านพระลกุณฏกะภัททิยะเถระเป็นพระอรหันตสาวก ผู้มีซุ้มเสียง ในการแสดงธรรมได้อย่างไพเราะสนอโสตจับจิตจับใจ พุทธบริษัทได้สดับรับฟังแล้ว เกิดความดื่มด่ำซาบซึ้งในรสพระธรรมยิ่งกว่าเดิมเป็นอันมาก ต่างชอบอกชอบใจ พากันมาฟังท่านแสดงพระธรรมเทศนาอยู่เสมอ จึงถือเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของท่าน เปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันก็คือนักเทศน์ฝีปากเอก ผู้มีเสียงเทศน์อันจับใจผู้ฟังนั่นเอง สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงถือเอา มูลเหตุที่ท่านพระลกุณฏกะภัททิยะเถระอรหันต์ มีความเป็นผู้พูดหรือเทศได้ไพเราะจับจิตจับใจสาธุชน จึงทรงตรัสยกย่องท่านว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในฝ่ายผู้มีซุ้มเสียงอันไพเราะสนอโสต อีกทั้งจัดอยู่ในทำเนียบ หนึ่งในแปดสิบพระอสีติมหาสาวก สมัยพุทธกาล ซึ่งหมายถึง พระอรหันต์ผู้มีความเป็นเลิศในทางใดทางหนึ่งทั้งแปดสิบองค์นั่นเอง จากสังฆประวัติของท่าน พระลกุณฏกะภัททิยะมหาเถระอรหันต์ แสดงนัยยะแห่งธรรมให้เห็นได้ชัดเจนว่า บุคคลทั้งหลายในโลกไม่จำเป็นต้อง เป็นผู้มีบุคลิกดีผิวพรรณดี หรือเป็น ผู้ที่เกิดในตระกูลร่ำรวยมหาศาล หรือเกิดอยู่ในชาติตระกูลที่สูง ถึงแม้จะเป็นบุคคลที่มีร่างกายทุพพลภาพ อวัยวะไม่ครบทั้งสามสิบสองประการก็ตาม เช่นตาบอดหูหนวก แขนขาพิการเป็นต้น ก็ไม่ใช่มูลเหตุสำคัญที่ทำให้ต่ำทราม ถูกเหยียดหยามหรือดูถูกดูหมิ่น มูลเหตุอย่างสำคัญ อยู่ที่บุคคลผู้นั้น เป็นคนที่มีความประพฤติดีกระทำแต่คุณงามความดี และมีศีลมีธรรมประจำจิตใจ ดังเช่นท่านพระลกุณฏกะภัททิยะมหาเถระอรหันต์ ถึงแม้ว่าท่านจะเกิดมาเป็นผู้มีร่างกายเตี้ยแคระ แต่ก็มีคุณธรรมสูงเป็นที่เคารพบูชาของมหาชนโดยทั่วถึงกันในสมัยพุทธกาล